สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นการฝึกทักษะการเอาบอลลงนะครับ หรือการพักบอล วันนี้เราจะใช้อุปกรณ์แค่นี้ครับ ลูกฟุตซอลนะครับ หรือลูกฟุตบอล ส่วนรองเท้านะครับ จะใช้เป็นรองเท้าฟุตซอลรองเท้าสตั๊ดหรือรองเท้าผ้าใบ หรือไม่ใส่รองเท้าก็ได้นะครับ มันจะมีท่าอะไรบ้าง ฝึกง่ายๆที่บ้านนะครับ เราไปดูกันครับ
ท่าแรกนะคะจะเป็นท่าเอาบอลลงด้วยหลังเท้านะคะ เรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกเราจะยืนในท่าเตรียม สองมือจับบอล เราจะโยนบอลเท่าศีรษะหรือเหนือศีรษะก็ได้นะคะ ประมาณนี้ โยนบอล แล้วก็เท้าขวาลองบอลผ่อนน้ำหนัก นี่ ทำทีละข้าง 10 ครั้ง 3 4 เกร็งข้อเท้าเล็กน้อยนะ 5 6 7 8 9 เปลี่ยนข้างต่อไปเป็นข้างซ้ายนะคะ ไม่ถนัดไม่เป็นไร เรียบร้อย 2 3 4 5 9 การเอาบอลลงนะคะจะเป็นการคุมบอลทำให้เราเล่นบอลได้ง่ายขึ้นนะคะ ต่อไปเราจะทำ แบบให้มัน smooth ขึ้น นี่ ไม่ใช่ นี่ ไม่ต้องเอาลงจนติดเท้าก็ได้ เอาลงให้มันผ่อนให้บอลน้ำหนักบอล เบาลง นี่ สาม นี่ นี่ โยนผ่อนดึง ผ่อนดึง นี่ ดึง โยนผ่อน ดึงไม่เป็นไรทำไม่สวยไม่เป็นไร นี่
ต่อไปนะครับจะเป็นการเอาบอลลงด้วยข้างเท้าด้านในนะครับ เรามาดูกันเลยครับ คือเราจะใช้ ข้างเท้าด้านในนะครับ จะเป็นการเหมือนการแปรหรือการหยอดด้วยข้างเท้าด้านในแต่เราจะไม่ใช้แรงนะครับ เราจะใช้ผ่อนแรงเพื่อให้บอลอยู่ในครอบครองให้เราเล่นได้ต่อนะครับ เริ่มจากท่าเตรียมนะครับ โยนบอล เฉยๆเนี่ยนะครับโยน แล้วก็ให้บอลตกที่หน้าเรานะครับ ตรงหน้าของเรา ใช้ข้างเท้าด้านใน แตะเล่น ให้บอลอยู่ในครอบครองของเรานะครับ เราสามารถเล่นได้ต่อได้เลย แล้วเราก็จะเล่นต่อได้เราจะส่งให้เพื่อนหรือจะไปเองนะครับ ฝึกไว้อาจจะเป็นการจังหวะที่เพื่อน ส่งบอล กลางอากาศนะครับเราก็ทุบลงมาแล้วเราก็เลี้ยงไปได้ต่อ นะฮะ มา ก็ส่งให้เพื่อนได้เลย นะ ไว้ใช้ในกรณีที่อาจจะแบบเราไม่สามารถใช้หลังเท้าได้นะครับ แบบ บอลอาจจะแบบใกล้ตัว เราเข้ามาเล่นส่ง ฝึก ทั้งเท้าซ้ายและขวานะครับ ข้างที่ไม่ถนัดเราก็จำเป็นต้องฝึกนะครับเพื่อที่ เรา สามารถเล่นได้สองข้างนะครับ เพราะในสถานการณ์จริงเราอาจจะ ต้องใช้ทั้งสองข้างก็คือ อาจจะส่งปุ๊บเราก็ใช้ซ้ายส่งได้เลย บอลมาใช้ขวาพักบอล ซ้ายส่ง หรือใช้ซ้ายพักบอล ขวาแตะเลี้ยงต่ออะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ฝึกต่อนะครับ เข้าด้านใน ลงนุ่มๆนะครับ เราอาจจะโยนบอล ให้ห่างตัวสัก1ก้าวนะครับ เพื่อให้เราได้เคลื่อนไหวเข้าไปเล่น พยายามอย่าฝึกจาก มุมใดมุมหนึ่งนะครับก็คือ ต้องเคลื่อนที่ตลอดฟุตซอลเป็นกีฬาที่เคลื่อนที่นะครับก็คือเคลื่อนที่มารับบอลอย่างนี้ไม่ดีนะครับ อย่างนี้คือบอลลั่น เราไม่สามารถเล่นต่อได้ ปึ๊บครับเล่น ปึ๊บ เล่นนะครับ ซ้ายบ้าง ซ้ายจับ สามารถจับปุ๊บ แล้วก็พลิกบอล ไปเล่นต่อได้เลยนะครับ โอ้ ปุ๊บลงส่งได้ โอเค ลองไปฝึกกันดูนะครับ
จะมาสอนเรื่องการเอาบอลลงด้วยข้อเท้าด้านในนะครับเหมือนการ drop บอลนะครับเหมือนการ drop บอลนะครับก็คือบอลลอยปุ๊บตบนะครับ อย่างเมื่อกี้คือไม่ดีนะครับ ให้มันอยู่กับเท้านะครับ ก็คือปล่อยบอลลอยขึ้นไปตบนะครับ เห็นไหมครับให้มันอยู่กับเท้าเวลาทำนะครับให้ทำทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วปล่อยบอลลอยขึ้นไปแล้วตบนะครับ ดูตัวอย่างนะครับก็คือบอล ลอยใช่ไหมครับตบปุ๊บแล้วอ่านจังหวะนะครับ ให้บอลมันสัมผัสพื้นปุ๊บตบเลยครับ อย่างนี้นะครับ ให้บอลสัมผัสพื้นคือลอยปุ๊บตบเห็นไหมครับมันจะไปพร้อมกัน เมื่อกี้มันจะโดนฝ่าเท้านะครับแต่เวลาทำให้เราโดนข้อเท้าด้านในนะครับก็คือบอลปุ๊บ ตบเห็นไหมครับบอลมันก็จะ ตามเรามานะครับ ก็คือปุ๊บ เอาเท้ามาตบ คือลักษณะนี้คือการอ้อมเท้ามาตบบอลนะครับดูโยนปุ๊บ อ้อมเท้ามาตบเห็นไหมครับ อย่างน้อยถ้ามันไม่โดนฝ่าเท้าเราเนี่ย มันจะโดนช่วงขาเราถ้าเราวางเท้าอย่างเงี้ยอาจจะโดนหน้าแข้งโดนอะไรก็ได้ ก็บอลก็ยังอาจจะมาทางเรานะครับ แต่ถ้าทำให้ถูกต้องก็คือให้โดนข้อเท้าด้านในเห็นไหมครับ บอลก็จะมา เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับก็คือปึ๊บ ตบนะครับหยุดนะครับ แล้วปึ๊บ ตบนะครับเวลาทำทั้งซ้ายทั้งขวานะครับปึ๊บ ตบนะครับ ขาเข้าไปเลยปึ๊บนะครับตบเห็นไหมครับ เมื่อกี้ไม่โดนที่ปลายเท้าผมจะโดนที่ข้อเท้านะครับมันก็ยังไปทางเราอยู่ ก็คือให้มันมาครับ การชวบชิงเอาบอลลงนะครับปึ๊บ บอลลอยกลางอากาศนะครับ ปึ๊บ เนี่ยครับ ปึ๊บ เนี่ยครับ เวลาทำเนี่ยนะทำทั้งซ้ายทั้งขวานะเพราะค่อยฝึกในบ้านมันแคบนะครับ เบอร์เพดานก็ติดแล้ว โยนนิดเดียวก็ติดแล้วระวังนะครับเวลาโยนข้างทะลุเลยนะครับ ระวังนะครับ โอ้ รถแรงผ่านรถแรงผ่านนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ลองฝึกลองทำกันดูนะครับก็คือ drop ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วมันก็จะมีท่าอีกเยอะแยะมากมายไปลองทำมันดูนะครับ เวลาทำไม่ต้องรีบนะครับแต่งตัวให้ครบสูตรแบบผมเลย นะครับ เล่นกับบอลเยอะๆแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำอีกทีนึงครับให้ดูแบบ slow slow ครับ ก็คือโยนขึ้นตรงๆนะครับ โยนปุ๊บเอี้ยวตัวแตะ นะครับ เอี้ยวตัวนะครับ โยนปุ๊บเอี้ยวตัว นะครับ แล้วก็ไปลองฝึกทำมันดูนะครับเวลาทำให้ทำทั้งสองข้างนะครับ มันจะได้แบบคล่องนะครับเวลาไปเล่นจริงเผื่อบอลมาทางจังหวะนี้เราก็เอาซ้ายไปเล่นได้ นะครับฮึบ ตบเหมือนกัน นะครับ ฮึบ ตบได้เหมือนกันเห็นไหมครับ มันเป็นการแบบว่าเอาบอลลงทีเดียวแล้วเปลี่ยนทิศทางเพื่อไปเล่นแบบต่อเนื่องเลยนะครับไปลองฝึกทำมันดูนะครับ
ต่อไปนะครับเป็นการ จับบอลนะครับกลางอากาศด้วยข้างเท้าด้านนอกนะครับ ให้บอลตกพื้นก่อนหนึ่งจังหวะนะครับแล้วก็ใช้เท้าด้านนอก ตบบอลไปนะครับเพื่อเปลี่ยนทิศทางโยนต่ำๆอึ๊บ อึ๊บบอลตกหนึ่งจังหวะปุ๊บเรา เอาข้างเท้าด้านนอกครับตบบอล นะครับให้มันเคลื่อนที่ได้ ฝึกเลยซ้ายขวาโยนต่ำๆอึ๊บ ฝึกในบ้านได้ กะจังหวะบอลให้ดีนะครับดูช้าๆกะจังหวะบอลแล้วก็ ตบไป ใช้เท้าด้านนอก บอลลอยมาเราก็สามารถเอาบอลลงพื้นแล้วก็สามารถเล่นต่อได้ ทำไปเรื่อยๆนะครับให้มันเกิดความชำนาญ ส่งต่อให้เพื่อนได้นะครับแล้วก็เข้าไปทำประตู พลิกแล้วก็ทำประตูได้ กะจังหวะบอลให้ดีนะครับ พอเริ่มชำนาญขึ้นเราก็โยนสูงขึ้นครับประมาณอก ฝึกทั้งสองเท้า ดูใกล้ๆนะครับ ดูนะครับ ใช้เท้าด้านนอกครับ กะจังหวะบอลแล้วก็ จับบอลลงนะครับ ให้บอลเลี่ยมไปกับพื้นเลย ประมาณ10 ลูกนะครับ ปึ๊บ ฝึกในบ้านได้ มีพื้นที่แคบๆนะครับ โอเค
นะครับ ถ้าการเอาบอลลงด้วยข้างเท้าด้านนอกนะครับสำหรับการเอาบอลลงด้วยข้างเท้าด้านนอกนะครับเราจะใช้บริเวณนะครับ ช่วงของข้างเท้าด้านนอกหรือช่วงประมาณ นิ้วก้อยนะครับ หาปลายเท้านะครับปลายเท้าด้านนอก นะครับเป็นการสัมผัสบอลลงมานะครับ และ ผ่อนแรงลูกบอลนะครับ ลงมานะครับสำหรับ การจับบอลด้วยข้างเท้าด้านนอกเราจะยืนนะครับ ยืนพร้อมนะครับเท้าทั้งสองข้างห่างกันเล็กน้อยแล้วก็ ขยับขัด น้อยนะครับจากนั้นโยนลูกฟุตบอลขึ้นกลางอากาศนะครับไม่ต้องสูงมากนะครับ แล้วใช้ข้างเท้าด้านนอกนะครับเป็นจุดสัมผัสและดึงบอลลงนะครับ เรามาดูกันอีกครั้งนะครับ ครับผมทีนี้เราก็มาทำเป็นแบบฝึกนะครับ โยนนะครับจับบอลลง ครับโยนสูงเล็กน้อยนะครับ และจับบอลลง จับบอลลงครับ ทีนี้เมื่อเราทำ ข้างขวาเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เปลี่ยนมาใช้เท้าซ้ายบ้างนะครับ ฝึกทั้งสองข้างนะครับเพื่อให้เกิดความชำนาญ ครับ เมื่อเราฝึก ได้ทั้งสองข้างแล้วทีนี้เพิ่มระดับความยากโดยการโยนบอลนะครับให้สูงขึ้นนะครับ และดึงบอลลง นะครับเทคนิคคือการผ่อนแรงนะครับผ่อนน้ำหนักลูกบอล